新的一年，祝大家生意兴隆，财源广进，心想事成，万事如意，恭喜恭喜！
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับหนุ่มหน้ามนอีกแล้วนะครับผม ไปชมกันเลยครับ มีปลาหมึกมีไก่นะครับปลาหมึกไก่แล้วก็มี แตงกวาหอมใหญ่แล้วก็แครอทนะครับ มีมะเขือเทศ มีสับปะรดนะครับสับปะรด มีซอสแดง มีกระเทียมนะครับ มีแป้งมันฮ่องกงนะครับแป้งมันฮ่องกง ใช้แป้งมันธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมีแป้งมันฮ่องกงนะครับก็เลยใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงแทน ซอสผัดก็จะมีน้ำมันหอยนะครับมีน้ำมันหอยมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลทราย มีผงปรุงรสนะครับ ผงชูรส แล้วก็มีซุปน้ำซุปสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มีน้ำปลานะครับเท่านี้ครับ ไปลงมือทำกันเลยนะครับไปเลยนะครับ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับผัดเปรี้ยวหวาน <laughs> ผัดเปรี้ยวหวาน มีกุ้งมีกุ้งไม่มีครับมีหมึกมีไก่ เท่าที่จะสรรหามาได้นะครับไปเริ่มลงมือ ตั้งน้ำลวกไก่ลวกหมึกก่อนนะครับเพราะว่าจะไม่ผัดลงไปเลย เพื่อไม่ให้เขามีน้ำเยอะนะครับลวกไปก่อนแต่ว่าน้ำซุปเนี่ยไม่ทิ้งนะครับไว้ทำน้ำผัดได้นะครับเป็นน้ำสต๊อกได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะตักน้ำซุปน้ำลวกนี่แหละครับก็จะ ไปละลายในผัดของเรานะครับ วันนี้มีไข่ปลาหมึก3ตัวมีไข่ตัวหนึ่ง หมึก3ตัวนะครับตัวไม่ใหญ่ตัวหมึกเล็กๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ผัดเยอะผัดกิน แค่จานใหญ่ๆจานเดียวนะครับ ลวกอย่าให้มันสุกมากนะครับลวกแค่เราไม่ให้น้ำมันออกแค่นั้นเองนะครับลวก ไม่ต้องนอกน้ำขงน้ำแข็งเลยครับผัดเลยเดี๋ยวผัดเลย ตักออกไปให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนนะครับน้ำก็จะไม่ออกแล้ว
ลวกปลาหมึกซะก่อนนะครับลวกปลาหมึก
น้ำไม่ออกแล้วหมึก ไม่ได้สดมากอะผมซื้อมาหลายวันแล้วครับแต่ผมฟิตไว้นะครับ
เดี๋ยวลวกไก่ครับไก่
4-5 วันแล้ว อันนี้เป็นไก่นะครับใช้ สะโพกไก่นะครับเนื้อสะโพกไก่ พอดีมันมีน่องมีสะโพกอยู่ก็เลยเอามาแล่ๆนะครับ ไม่ได้ซื้อเนื้อหน้าอกมา ก็ เมนูนี้ปกติมันจะเป็นหมูเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นหมูเป็น ได้หมดแหละครับ แต่เนื้อนี่ไม่เคยทดลองทำนะผัด <laughs> เปรี้ยวหวานถ้าเป็นเนื้อไม่มั่นใจนะครับไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวกลัวมันจะผิดสูตร กลัวไม่อร่อยนะครับกลัวเพราะเนื้อเขาจะมีกลิ่นสาบนะครับเนื้อ ทำให้เข้ากับเครื่องเทศเครื่องแกงเผ็ดอะไรพวกนี้ยากเหมือนกันนะครับคาวเดี๋ยวสาบได้นะครับเพราะกลิ่นเขาแรง ก็ ลวกไก่ให้สุกนะครับ สุกแล้วก็เดี๋ยวก็ไป ตั้งให้ สะเด็ดน้ำนะครับตั้งให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ ก็ให้สุก สัก 70-80% นะครับ ก็เดี๋ยวเราผัดพอเราผัดไม่นานนะครับเราผัดเร็วด้วยไฟแรงด้วย ยังไงก็ เดี๋ยวมันจะแข็งนะครับเดี๋ยวจะแข็งเกินไปก็มาตั้งกระทะเจียวกระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมก็เริ่มใส่ผักทุกอย่างลงไปนะครับ ธรรมดามันต้องใส่สับปะรดก่อนนะครับวันนี้ผมตาลาย เห็นแตงกวาเป็นสับปะรด หิวข้าว เลยเอานี่ใส่ไปก่อนจริงใส่สับปะรดก่อนก็ได้นะครับสับปะรด ให้อมเปรี้ยวนะครับอย่าให้มันหวานนะครับสับปะรดเลือกมันมาดีๆสักหน่อยนะครับ ถ้าหวานเกินก็จะไม่อร่อยนะครับพอ ให้พอห่ามๆนะครับสับปะรด มีแครอทนะครับมีแครอทด้วย จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับมะเขือเทศนะครับผมก็ใส่มีต้นหอม น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีซอสแดงใส่ซอสแดงด้วยนะครับ อ๋อในนี้ผมลืมบอกผมใส่ซอสพริกไปด้วยนะครับซอสพริกเป็นช้อนหนึ่งนิดนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ได้รสนิดหนึ่ง ให้มันจี๊ดขึ้นมานิดหนึ่งครับเนี่ยใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปแล้วครับใส่ซอสแดงลงไปแล้ว ก็ จะสุกจะเสร็จแล้วละครับเนี่ยเดี๋ยวใส่ต้นหอมใส่อะไรลงไปก็เสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จเลยครับเสร็จแล้ว ผัดเปรี้ยวหวานนะครับผัดเปรี้ยวหวาน ใส่จานนะครับพร้อมสวาปาม เด็กๆทานได้นะครับ แต่เด็กที่บ้านผมไม่กินของหวานๆบางพันชาแนลไม่กิน <laughs> เมนูนี้ไม่แตะเลยผมก็นานๆทำก็อยากกินก็เลยทำมากินดูครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝากช่องหนุ่มหน้ามนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย